โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel นะครับและนี่ก็คือเกม BeamNG.Drive วันนี้เราจะมาเล่นรถคันนี้ Lamborghini Gallardo ลาดโซกเดไตกุซุกุโดแม่งมั่วละ <laughs> อันนี้คือภายในรถนะครับ ก็ดูหรูหรา มีสไตล์เหมือนรถ เอ่อคนรวยนะครับ อันดับแรกเลยเราจะมาทดลองความเร็วของรถกันก่อนเลยนะครับ เบรกเบรกเบรกเดี๋ยวเฮ้ย แรงไปละแรงไปละ เดี๋ยวเราจะทดสอบความเร็วของรถนะครับมันจะวิ่งสักเท่าไหร่ โอเคตอนนี้วิ่งสองร้อย สองร้อย สองร้อย สองร้อยละ สองร้อยกว่าสองร้อยยี่สิบแล้ว สองร้อย สองร้อยสี่สิบ สองร้อยห้าสิบโอ้ คือรถแรงแรงแรงอยู่นะแรงอยู่นะ สองร้อยหกสิบนะครับ สองร้อยเจ็ดสิบ สองร้อยแปดสิบ จะถึงสามร้อยไหม ถึงอยู่มั้ง สองร้อยเก้าสิบครับ เหมือนจะตันละ โอเคตันสองร้อยเก้าสิบนะครับ โอเคได้เวลากลับ ตันอยู่สองร้อยเก้าสิบนะครับโดยประมาณ โอ้ถือว่าแรงเหมือนกันนะ สุดยอด นี่คือ Lamborghini Gallardo นะครับ โอ้ ตันสองร้อยเก้าสิบมาวิ่งถนนเมืองไทยนี่ ไม่รู้จะไปวิ่งตรงไหนนะ สองร้อยเก้าสิบเนี่ย อ๋อกว่าจะถึงกดนี่เลย ถึงทีเดียว <laughs> โอเคเราจะมา ทดสอบความแข็งแรงของรถเรานะครับด้วยการ ทดสอบสนามแรกเลยนั่นก็คือ ตรงนี้ เนี่ยรถมันโหลดเตี้ยใช่ไหม <laughs> กูว่าแล้ว <laughs> รถมันโหลดเตี้ยครับขึ้นตรงนี้ไม่ได้ โอ้ยกระจอกกว่ารถยี่สิบกว่าล้านสามสิบกว่าล้าน <laughs> ขึ้นไม่ได้โอ้กากมาก <laughs> คือมันไม่ได้จริงๆอะนะ โอเค อ๋อได้บ้างครับถ้าจังหวะดีนะ สนามต่อไป ตรงนี้เลย มาวัดกันว่าถ้าทางขรุขระเราจะไปได้เปล่า <laughs> ใครจะเอา Lamborghini มาวิ่งเลยตรงนี้ล่ะ <laughs> อ๋อ ก็ถือว่าไปได้นะครับ แต่ว่าเปลี่ยน body รถใหม่แน่นอน <laughs> เอาเฮิร์น โอ้โห ไปแล้ว เอือ นี่ยังคิด นี่ยังเรียกว่า Lamborghini อยู่หรือเปล่า สถานีต่อไป โอ้ยังไม่ทันถึงสถานีต่อไปแล้ว รถเราเลี้ยวยากไปแล้ว สถานีต่อไปครับ เราจะบิน บินกันไปเลย โอ้โห ถ้าจะให้ดีต้องดูภาพแบบ slow motion ครับ โห ดูกันจะๆชัดๆนะครับ นี่คือรถที่กำลังร่วงลงมา รับแรงกระแทก โอ้งยุบกันเลยทีเดียว เละ บอกได้คำเดียวว่าเละ นี่คือข้างใน นี่เขาเรียกว่ารถหรือเปล่าเนี่ย มันดูในตัวรถกันบ้างนะครับ อุ้ยเชี่ย นี่เป็นการขับรถที่อันตรายมาก เดี๋ยวเราจะไปเหินข้างหน้านะครับ ตรงนี้เลยเนี่ย เอาแล้วไปเลย มุมมองบุคคลที่หนึ่งจะเป็นยังไงครับ โอ้โห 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 คือนึกถึงเวลานักแข่งอ่ะ เขาเกิดอุบัติเหตุอ่ะ แล้วรถมันพลิกหงายตีลังกาอย่างเงี้ย เนี่ยแหละภาพนี้แหละ ความรู้สึกเลย ไปครับสนามต่อไป สนามต่อไป ไปไหนดี นี่เลยสนาม สนามนี้เลย โอ้ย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 นี่ครับข้างหน้าเราข้างหน้าเรานี่ไงตรงนี้ตรงนี้ เราจะขึ้นได้ไหม เราขึ้นไปแล้ว แล้วเราก็พร้อมที่จะบินแล้ววู้เอาละครับ เรามาดูภาพช้ากันดีกว่า มาดูกันว่ารถของเรา <laughs> จะเป็นยังไงนะครับ โอเค เราจะมาดูภาพช้ากันแบบชัดๆนะครับ ช้าๆแล้วก็ชัดๆ นี่ ชัดๆเลยว่ารถเราจะเป็นยังไงครับรัวหือเละ เอาง่ายๆ รถ รถไม่เป็นรถนะครับ รถนี่เป็นเศษเหล็กไปเลย โอ้โห รถราคาตั้งกี่ล้าน มันมีวิธีทดสอบที่ดีกว่านี้นะครับ โดยการ ขึ้นไปทางนู้นก่อน แล้วเราจะไป ทำการ ชนในความเร็วที่สูงสุดของรถเรานะครับ ไม่ต้องสูงสุดก็ได้สักสองร้อย สองร้อยขึ้นไปนี่แหละ น่าจะโอเค เอเอ เอ ไปครับ เริ่มทดสอบ เราจะวิ่งด้วยความเร็ว สองร้อย ขึ้นนะครับ สองร้อย บวกแล้วกัน ถ้าชนแล้วรถเราจะเละขนาดไหนนะครับ โอเค ประมาณนี้ เอาละครับ มา เราจะมาดูกันว่ารถเราถ้าชนด้วยความเร็วสูงนะครับ มันจะ เกิดอะไรขึ้น ดูกันภาพช้าแบบชัดๆเลย โอเค นี่คือภาพช้า ภาพกีฬามันๆนะครับ รถเราวิ่งด้วยความเร็ว สองร้อย ชนแบบเต็มๆเลย โอ้ my god โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย คือเละ นู่นนู่นดูยางกระเด็นไปนู่นแล้วนู่น โอ้โห คือยิ่งกว่าปลากระป๋องอีกนะครับ สุดยอดจริงๆ โอเค อันดับ อันดับต่อไปนะครับ เราก็จะทำการ ทดสอบเรื่องแรงโน้มถ่วงนะครับ เราจะบินไปไกลแค่ไหน ถ้าเราขับรถ ใน บนดวงจันทร์นะครับ ซึ่ง พร้อมที่จะกดแล้วนะ ตอนนี้เรายังเป็นโลกอยู่ครับ แล้วพอเราเหินปุ๊บเราจะกลายเป็นดวงจันทร์ทันที โอ้โห ลอยไปเลยครับ ปลิวไปแล้ว อือ นี่คือรถบนดวงจันทร์นะครับ ถ้าบนดวงอาทิตย์ล่ะ <laughs> กลับมาดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ <laughs> ดวงจันทร์อีกทีหนึ่ง ดวงอาทิตย์ <laughs> ดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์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  แล้วก็โลก โอ้ เละ บอกได้คำเดียวว่าเละนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำการเหินอีกรอบนึงนะ ซึ่งตอนนี้เราจะบินครับ บินไปเลย นี่บินไปแล้ว บินไปแล้วแล้วเราก็ล่วง ว้า นี่มันเกิดอะไรขึ้น ใครก็ได้ช่วยตอบที นี่มันเกิดอะไรขึ้น เอาใหม่เอาใหม่ วันนี้เราจะมาขับรถบนดวงจันทร์ โอ้โห ซิ่งไม่ได้เลยอะขับรถบนดวงจันทร์อะ เบรกกันเบรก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  ถ้าเกิดเราทำดีๆอาจจะยกล้อได้นะ ดูนะ เอ้ย เอาใหม่ใหม่ถอยหลังไปสักแป๊บนึงแล้วก็เดินหน้าเต็มตัว โอ้รู้สึกว่าล้อหน้าเราจะเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย <laughs> นี่คือการขับรถบนดวงจันทร์นะครับ โอ้โหโอ้โหแล้วเข็มไมล์มันไม่วิ่งขึ้นสองร้อยวะ โอ้ไปแล้วครับรถ รถไปแล้ว ปิวไปไกลแสนไกลเลยนะครับ นี่ ยูเรนัส เราไปอยู่ไหนดีอะพลูโตก็ได้อะ ตอนนี้รถพังแล้วครับ ซ่อมก่อน เดี๋ยวเราจะไปไปพูไอพลูโตบ้างนะ เฮ้ย ชน เฮ้ยจะยังวิ่งได้อยู่เว้ย จะไปเหินข้างหน้านี่เลย เราจะกลายเป็นพลูโตทันที ฟับ โอ้โห ลอยละลิ้วลิ้วล่องลอยไป โอ้นี่มันคืออะไรโอ้บิน ลอยไปไกลมากครับ ตอนนี้รถเราก็ <laughs> ออกจาก ตรงนี้มาแล้วนะ เอือ อย่าบอกว่าข้ามไปตรงนู้นอีก แรงจริงๆนะครับ กลับมายังโลกเหมือนเดิม อ่า ไปอยู่ไหนดีอะ อุ๊ย เดี๋ยว ตอนนี้รถเราลอย ลอยแล้วกลับมาดวงอาทิตย์ <laughs> กลับมาดวงอาทิตย์รถพังเลยครับ เราต้องเอาแบบอย่าเหลือซาก นั่นไง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ค้างไปแล้วครับท่านผู้ชม <laughs> กดเอารถใหม่ก่อน เดี๋ยวนะอยู่นี่ โอ้โหค้างไปแล้ว อือเราต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วแหละครับ เพราะว่ามันค้างไปแล้วนะครับ <laughs> เล่นมากนะครับ ค้างไปเลย ต้องโหลดแมปใหม่เลยอะ นี่ต้องโหลดแมปใหม่ โอเคครับ เราก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ดูคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย